<laughs> แล้วเข้าโซนพี่ตายแล้วปักธงโชว์สาวดีกว่า <laughs> ไม่เจล่า
เต็ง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 
อีแม่งหายไปไหนหมดวะ ผมชื่ออายุไม่โอเค วันนี้จะมาลากหัวคมๆกันนะครับ ดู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 ปังอู้มันตายหาแล้วนะคุณผู้ชมเป็นไง แค่เม็ดเดียวเองนะ โอ้โหหยิบปืนมาดีกว่าทำสมแม่งเลย อุ้ยสังคมเกมนี่มันเหี้ยจริงๆเลยกูลุกดิงไปโหลดเกมใหม่ดีกว่า <laughs> แม่จันช่วยด้วย เอ๊ะขับรถเล่นนี่มันสบายจริงๆเลย <laughs> หาคนไม่เจอ เฮ้ยนั่นอะไรแวบๆ วันนี้ผมจะมา stream เกม Free Fire กันนะครับท่านผู้ชม ผมชื่อ จี เอ็ม โตอาร์ต เออนั่นอะไรอ่ะ หูนั่นมันโทนี่นะอู้ยได้ก๊อปจังเลย กูก๊อปใส่เกมดีกว่า ทออยู่ในเกมนี้คงจะขายดีแน่ดูแล้วก็จะรวยเป็นมหาศาลเศรษฐีแน่นอน <laughs> เรานี่มันคิดฉลาดจริงๆ